เสียนใต้ สูตรที่11เลขเด่นของเซียนใต้ให้อะไร เดี๋ยวดูนะน้องๆขาเดี๋ยวถ้าป้าวัน ยังมีเวลาอยู่เดี๋ยวป้าวันแจกหน่วยให้ น้องๆขาหน่วยเนี่ยนะ ถ้าสองตัวป้าวันอะไม่มาก็จะมาเลขเด่นแล้วเนาะก็ให้น้องๆกระทืบเอานะป้าวันคือนอยป้าวันเนี่ยเน้นได้หมดทุกนอยให้ขึ้นชื่อว่านอยน่ะนะ ไม่ว่าจะเป็นนอยทีวีนอย HD นอยสตาร์นอยแล้วคือไปได้หมดนะคะแต่ถ้าป้าวันนะป้าวันจะเน้นแค่3หน่วยเย็นเนาะเหมือนวันนั้นป้าวันให้ไป75ใช่ไหมถ้าน้องๆเอาไปกระทืบเนี่ยหลุดปืดหลุดปืดเนี่ยก็ได้เบี้ยใช้แล้วเนาะได้เงินค่าขนมละนะตัวเด่นป้าวันน่ะนอยอ่ะไม่ค่อยหลุดหรอก นะคะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวถ้าป้าวันเวลามันยังเหลืออยู่เดี๋ยวป้าวันจะลงให้ เดี๋ยวนะ ดูก่อน ค่ะสวัสดีค่ะน้องๆทุกๆคนวันนี้ก็มาพบมาเจอกับช่องป้าวันพารวย3และป้าวันพารวย4นะคะวันนี้ป้าวันก็จะมาวางแนวทางของรัฐบาลงวดวันที่1เดือน8 68ให้นะคะ ไปค่ะก่อนจะไปดูตัวเลขกันก็มาฟังคำเตือนสักนิดคำเตือนคลิปนี้จัดทำเพื่อเป็นแนวทางหาซื้อลอตเตอรี่เท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดและเด็กต่ำกว่า18ปีขึ้นไปนะคะ ตัวเลขทุกตัวที่ป้าวันเอามาวางให้เนี่ยเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะซึ่งเลขน่ะจะมาตัวไหนจะเข้าชุดไหนป้าวันก็ไม่รู้นะคะน้องๆก็ใช้วิจารณญาณดูกันนะคะชอบตัวไหนก็เอาตัวนั้นค่ะนะคะถึงแม้เราโดนกินเราก็ไม่เสียใจค่ะเพราะว่าเราชอบนะคะ เอาค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสูตรที่11ก็จะเหลืออีกอาจารย์หนึ่งนะทั้งหมดป้าวันจะลงให้12อาจารย์ค่ะ ก็ เพื่อนป้าวันนะคะทั้งหมดก็จะมี13คนนะในกลุ่มเซตที่ว่า ทำตัวเลขเนี่ยนะกลุ่มเซตป้าวันเนาะที่ป้าวันพวกป้าวันใกล้เลขจะออกเนี่ยก็จะเอาสูตรของแต่ละคนอะมาเทียบกันแล้วก็จับชนแล้วก็จะใช้ตัวนะที่เด่นที่สุด แล้วถ้าชนกับเลขซองเนี่ยพวกป้าวันก็จะพาไป วิ่งจ็อกกิ้งเยอะแล้วก็ไปลูดปื๊ดลูดปื๊ดลูดเครดิตอะไรประมาณเนี้ยเนาะเยอะค่ะนะคะซึ่งถ้าเราเอาเลขเป็นเนี่ยเลขตัวเดียวน่ะเราก็สามารถมีเงินใช้จ่ายได้แล้วเนาะ ก็มีน้องๆหลายๆคนนะเข้ามาป้าวันขาเน้นให้หน่อยเน้นให้หน่อยป้าวันก็ไม่รู้ว่าจะเน้นตัวไหนเนาะเพราะป้าวันก็ไม่รู้นะว่าเลขมันจะมาตัวไหนเกิดป้าวันเน้นตัวนี้โอ้มันไปออกตัวนู้นอย่างเงี้ยทำไงอ่ะ <laughs> ซึ่งพวกป้าวันเนี่ยที่ว่าซื้อเลขกันได้กันคนเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยพวกป้าวันส่วนมากก็อาจจะจ็อกกิ้งนะแล้วก็ลูดปื๊ดลูดปื๊ดนะเน้นวิ่งกันนะมันใช้ทุนเยอะก็จริงแต่ว่ามันถูก เขาเรียกว่าความชัวร์นั้นความชัวร์ความแม่นเนี่ยมัน เยอะกว่ากันน่ะเยอะกว่ากันนะคะ เพราะว่าเทียบวิ่งอะไรพวกเนี้ยป้าวันก็จะลงในกลุ่มหวยซองรัฐบาลหวยซองของป้าวันเนาะหน้าช่องนี้ก็คงเอามาลงไม่ได้นะคะเพราะว่ามันจะเป็นเลขในกลุ่มเนาะ เพราะว่าซองรัฐบาลเนี่ยป้าวันจะลงในกลุ่มทั้งหมดค่ะนะคะหน้าช่องเอามาลงไม่ได้ค่ะนะคะ <coughs> เชียนใต้ได้21ก็มีน้องๆอ่ะเนาะทักมาถามป้าวันเยอะมากป้าวันทำไมช่องป้าวันพารวย2ไม่ลงแนวทางให้แล้วเหรอ ป้าวันลงไม่ได้ค่ะน้องๆค่ะไอช่องป้าวันพารวย2อ่ะเนาะเพราะว่าเครื่องป้าน่ะมันเก่ามาก Oppo รุ่นแรกอ่ะ เวลาถ้าป้าวันลงสักคลิปหนึ่งอย่างเงี้ยได้แต่ถ้าลงหลายๆคลิปแล้วมันจะขึ้นมาเลยอ๋อขึ้นมาเลยพื้นที่ของคุณเต็มทั้งๆที่ป้าวันทำหมดแล้วนะมันก็ยังขึ้นอย่างนั้นอ่ะพอป้าวันอัดลงหลายๆคลิปทีนี้มันจะตัดทันทีเลยมันจะขึ้นมาเลย อัปโหลดล้มเหลว คลิปเสียไปละ ยุ่งละทีนี้คลิปเสียแล้ว ซึ่งเราก็แก้ไขอะไรไม่ได้แล้วอะถ้ามันบอกอัปโหลดล้มเหลวอะคือเครื่องมันไม่รองรับแล้วนั้นป้าวันก็เลยย้ายมา ช่องป้าวันพารวย3ป้าวันพารวย4เนาะซึ่งป้าวันเองก็ได้ลงขึ้นโพสต์หมดแล้วอะแนวทางป้าวันเอามาลงช่องนี้หมดนะก็อยู่ที่ว่าน้องๆเขาจะตามมาไหม ถ้าน้องๆตามมาก็ได้แนวทางไปเนาะถ้าไม่ตามมาก็ไม่ได้แนวทางเนาะ โอเค เอา ฮะพูดมากอ่ะ นะ2 5 yeah 2 7 2 8 1 5 1 7 1 8น้องๆน้องๆก็ดูนะคะลองเข้าไปเช็คดูตาม YouTube ตามบรรดาอาจารย์ทั้งหลายเนาะถ้าว่าเขาให้เลขมาเหมือนกันเนี่ยเลขมันดังนะคะถ้าเลขดังนี่มันจะไม่ค่อยมาเนาะน้องๆก็ลองเช็คดูนะคะ ถ้าเลขไหนที่ว่ามันดังเนี่ย เราก็ถ้าน้องๆชอบก็ติดไว้นิดๆหน่อยๆนะ เลขดังอ่ะมันไม่ค่อยมาเหมือนงวดที่ผ่านมาเห็นไหมดัง7ดัง9นะดังมาก7กับ9ดังจริงๆเลยโอ้โหดูเลขมันมานะ3 2 4แล้วก็อะไรอ่ะ26ใช่ไหม26พวกเนี้ยไม่ดังเลยนะ เพราะว่ารัฐบาลนะเขาก็หนีล่ะ เขาก็หนีเลขดังอ่ะถ้าเขาไปออกเลขดังเนี่ยกองฉลากก็เจ๊งอ่ะเนาะเพราะคนต้องไม่รู้กี่สิบล้านอ่ะ นะ น้องก็ลองเข้าไปเช็คดูใน YouTube อ่ะเนาะว่าอาจารย์ท่านไหนเขาให้เลขมาแล้วมันเป็นยังไงอะไรยังไงเนาะเลขดังถ้ามันไปชนกันหลายๆอาจารย์เหมือนงวดก่อนนะเนาะเจ้านั้นก็ให้9เจ้านี้ให้7เจ้านั้นก็9 9 9 9 9 7 7 7เงี้ยโอ้โหปรากฏว่าโดนกินกันเรียบ <laughs> นะก็ให้น้องๆหาซื้อเลขที่มันไม่ดังเนาะ เลขไหนดังเราก็ไม่ต้องไปซื้อมัน เลขไหนไม่ดังก็ไปหาลอตเตอรี่ไว้คนละใบ2ใบ3ใบ งวดนี้นะป้าวันยังไม่ได้เข้าไปเช็คเลยว่า เขาให้เลขอะไรกันมั่ง ยังไม่ว่างเข้าไปเช็คก่อน เดี๋ยวเพราะว่าจะลงซองสุดท้ายในกลุ่มเนี่ยป้าวันต้องเข้าเช็คเลขละ เซียนใต้ เอาค่ะน้องๆค่ะ แคปค่ะ น้องๆชอบอันไหนก็จัดไปนะคะชอบตัวไหนชุดไหนก็จัดไปค่ะ ที่ป้าวันวงกลมให้เนี่ยคือป้าวันชอบนั้น <laughs> ป้าวันนี่บางทีก็หลายใจนะพอเห็นตัวนี้ก็สวยเห็นตัวนี้ก็ชอบเห็นตัวนี้ก็ชอบอะไรประมาณนี้อ่ะเนาะ <laughs> หลายใจหลายใจหลายใจค่ะ <laughs> นะเลขมันสวยๆทั้งนั้นน่ะ น้องๆก็ลองดูนะคะว่าตัวเลขไหนที่ความเป็นไปได้มันจะมาได้ไหมหรือว่ามันจะยังไงอะไรประมาณนี้อ่ะเนาะก็ลองดูค่ะ เดี๋ยวป้าวันก็จะลงให้อีกชุดสุดท้ายเนาะชุดสุดท้าย ก็จะเหลือของลุงศรีค่ะลุงศรีที่ก็คลิปก่อนๆที่ป้าวันพูดอะเนาะว่าแก อยู่วัดอะวัดคลองแหวัดคลองแหมั้งใช่ไหมเออใช่นะแกก็ชอบอะตัวเลขเพราะว่าเมื่อก่อนนะป้าวันไปบ่อยแล้ววัดคลองแหนะแกก็ให้ป้าวันประจำเลยตัวเดียวอะเออแล้วป้าวันก็ถูกบ่อยๆเวลาป้าวันถูกป้าวันก็เอาเบี้ยไปให้แกนะ เออ ให้แกได้กินขนมอะไรเนาะอันนี้ป้าวันก็เลยบอกแกว่าเออทำมาดาสองตัวเนาะเผื่อป้าวันเอามาลงให้แล้วเนี่ยเผื่อน้องๆเขาถูกอ่ะเออเขาได้โอนเบี้ยโอนอะไรมาให้มั่งเขาได้ให้ค่าขนมอะไรมั่งอะเนาะ แกก็ได้ค่าขนมไปเพราะว่าแกตัวคนเดียวไงไม่มีลูกไม่มีเมียไม่มีญาติพี่น้องมาอาศัยอยู่ในวัดนะก็ช่วยวัดกวาดมั่งช่วยหลวงพ่อใช้ทำอะไร พระในวัดใช้ทำอะไรแกก็ทำหมดอายุเยอะแล้ว60กว่า70ได้แล้วนะคนแก่ๆมันก็มีอะไรอ่ะซื้อขนมกินซื้อน้ำกินอะไรประมาณนั้นน่ะเนาะเออ แกให้แม่นอยู่นะให้แม่นอยู่ ตัวเดียวสองตัวของแกมาบ่อยค่ะมาบ่อยเนาะแต่ว่าสูตรนั้นป้าวันตัวจับนั้นป้าวันมาทำให้เองค่ะป้าวันมาทำสูตรตัวจับให้ค่ะนะคะเอาค่ะน้องๆค่ะแคปค่ะยังไงก็ให้น้องๆโชคดีกันทุกคนเดี๋ยวป้าวันลงให้คลิปทั้งหมดก็4อาจารย์นี่ก็คือหมดแล้วค่ะยังไงก็เดี๋ยวงวดหน้าเราค่อยเจอกันเนาะ <laughs> ก็ขอให้น้องๆโชคดีกันทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ เนี่ยอันนี้ป้าวันจะเอา ทำเป็นโปรไฟล์หน้าช่อง อะไรวะ21ใช่ไหม เด่น เชียนใต้ รัฐบาล เชียนใต้ สูตรที่ 11 อ้าว ตายละป้าวันลืม